สวัสดีจ้ามื้อนี้สิจอดจัดพามาเลาะทงส้มไห้ส้มหน้ายามมื้อเช้านะคะ ว่าสิมาเบิ่งมะเขียบสิได้บ่แต่ว่าจุดประสงค์สิไปเก็บผักขะแยงค่ะผักขะแยงอีกแล้วนะคะผักขะแยงเบิดปี <laughs> ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็ไปเอาผักขะแยงนะคะเพราะว่ามีผู้สั่งผักขะแยงแน่นสิบางทงหน้าเขาเจ้าก็สิบ่มีผักขะแยงบัดเทื่อนี้แนนซี่เก็บลงเฟซโพสต์ไปเขาเจ้าก็เห็นเขาเจ้าก็เลยสั่งแนนซี่แนนซี่ก็เลยว่าสิไปเก็บผักขะแยงให้เขาเจ้าจ้ะแต่ว่าก่อนอื่นแนนซี่สิไปเบิ่งหมักเขียบก่อนค่ะหมักหน่อยนาอยู่ทงหน้านี่แหละค่ะ มาเบิ่งกันค่ะโอ้ยมะเขียบดกอีหลีค่ะ หลายแห้ง ตา ตาพ่นตาพ่นตีซ้ำอู้ ดกอีหลีค่ะมะเขียบ เนี่ย เต็มต้นอยู่ บักหลายหนึง ตาพ่นตีค่ะค่ะ แต่ว่าหน่วยนี่ตาตีเลย มาเบิ่งใกล้ๆค่ะเดี๋ยวนั่นสิสแตนค่ะมาเบิ่งใกล้ๆมันหลายเลย เบิ่งค่ะให้ชมบรรยากาศต้นมะเขียบ สุดลงนะคะสุดสุดทาง แล้วก็ทงไห้ทงหน้า บรรยากาศค่ะ เบิ่งค่ะมะเขียบอันนี้มะเขียบบ่ทันละแก่นะคะมะเขียบแหล่อันนี้บ่ทันละแก่ เฮาก็ทำมันละเก็บบ่ทันได้ค่ะนี่ หลายอยู่ค่ะ เต็มทั้งรูปนี่ก็เต็มเลย ดกมากแต่ว่าพอเราใส่ฝุ่นนะคะมันธรรมศาสตร์เลยค่ะ อันนี้จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะมะเขียบแหล่ มะเขียบหน่วยสีม่วงค่ะ น้อยหนาสีม่วงจะมีต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวบดนี่ ค่ะดกปะแต่ว่ามันจะหน่วยบ่ใหญ่เพราะว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นค่ะก็คือให้มันเกิดตามธรรมชาติอยู่ทงไฮ่ทงหน้าแบบนี้เลย นี่ค่ะดกดกดี ดกดีจ้ะ เบิดต้นหนึ่ง ก็มาข้ามเก็บเปิงค่ะมะเขียบนี่ดกแห้ง ดกอีหลีตาบา มันเพราะละแก่ ได้แค่สามหน่วย หาเบิงหน่วยแก่ๆก่อนค่ะ ลักษณะหน่วยแก่ๆแล้วจะให้เบิงตามันจะตี อุ้ยตัวนี้น้อยหน่าพันยักษ์ค่ะ เขียบแหละ น้อยหน่าพันแหละ ลักษณะมันใกล้จะสุก ตามันจะตี ตามันจะตีแบบนี้นะคะหน่วยจะสุก ขึ้นหน่วยกำลังจะสุก คือตัวนี้นี่ค่ะ ตัวหน่วยเล็ก แต่ว่านี่สุกแล้วค่ะนี่ บีบเบิงบวมแล้ว บวมบวมแบบนี้ไปบวมมือเดียวก็ได้กินนะคะนี่ค่ะ ลักษณะตาจะตีแบบนี้ ไปบวมสองสามมือก็ได้กิน คือจะมันจะบ่ดำเขานะคะ มันก็จะสุกนี่ค่ะ ได้บ่เยอะ แต่ว่าจะไปเอาร่วมกับเจ้าที่บ้านเมื่อบ้านก็ไปเก็บแล้วค่ะ อยู่ที่บ้านมีอยู่เป็นอยู่คู่หนึ่งค่ะ สงสัยจะบ่ได้ สงสัยจะได้เลยไปเก็บผักขะแยงแบบสวยเนี่ยแหละค่ะ แต่เป็น อี พี สองนะคะ เก็บผักขะแยง อี พี สอง เพราะว่าแนนซี่จะจัดมาเก็บผักมาเขียบได้หลายเลยอุ้ยมีตัวต่อด้วย ตัวต่อนี่ ต้องมีต่ออยู่ใกล้แน่ๆเลยค่ะ มันธรรมศาสตร์หลาย นี่ที่บ้านอยู่ทางพูนพุ่นค่ะข้างบนพุ่นจะเป็นบ้านแนนซี่อยู่พุ่นนะคะแนนซี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาอันอยู่ทงไฮทงหน้าค่ะ ขี่แมงกะไซมามาเก็บอยู่อยู่กลางให้หน้าอยู่กลางเดินนี่ค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายมุมไกลให้เบิ่งนะคะ ว่าหมักต้นมะเขียบมันอยู่แบบกลางให้หน้าแบบใดแบบต้นมะเขียบเยอะมากเลย เป็นแต่เงาตะขินมานะคะ นี่นี่ค่ะ ลักษณะ มะเขียบหรือหน่อยนาจะสุกนะคะ นี่ ตาจะตีแบบนี้นะคะ เก็บได้เลย สุกแล้วนะคะ นี่สุกแล้วบวมแล้วค่ะบีบเบิ่งบวมแล้ว เป็นตั้งแต่เงาเลยค่ะค่ะขี้ดินอยู่นี่ เป็นตั้งแต่เงาขึ้นมาเลยเบิ้งหน่วยนี้ก่อนค่ะ ลูกนี้ก็นี่ค่ะ ตาตีแล้วแต่ว่าไก่จะสุกเร็วแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกค่ะ ก็เลยต้องเก็บ เดี๋ยวมันจะเละเนาะ อืม ได้กระตา นี่จ้าลูกนี้ก็สุก บวมๆ ตาตีแล้ว เก็บได้เลยค่ะ นี่คือกัน ลมมาบรรยากาศดีเก็บได้เลยค่ะ สุกแล้ว อีกสองมือไปบ่มนี่ก็สุกแล้วนะคะนี่ สุกแล้วค่ะ อุ้ยตัวนี้งาหักเลย ตายและยายด่าแน่ๆเลย สุกแล้ว นี่ก็เหมือนกัน เก็บเลย ตาตี ถือว่ากินได้ ตาตีแล้ว มันก็ใกล้สุกแล้ว มาเบิ่งหน่อยหน้าพันแหล่ค่ะบัดนี้ อันนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ ตาตี หน่อยหน้าพันแหล่ อันนี้ก็ตีคือกัน ไปบูมค่ะ เขียบแหล่ เบิ่งค่ะ ความดุของหมักแหล่พันหมักเขียบแหล่พันนี่ เท่าละสองเงาสามเงา เท่าละอันนี้ มันหลายแห้งค่ะดกย่อยเป็นซะสะอยู่ นี่ค่ะ ใบอาจจะบังนี่ค่ะ มีเบิดหมากมันเต็มต้น แต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ อุ้ย เตรียมสุกเรียบร้อย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เก็บมาเขียบนั่นสิก็ได้ เต็มตะกร้าแล้วนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกน้อยๆกับบ่กี่ลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ แต่ก็มันจะสุกพร้อมนะคะ มีแต่หน่วยสุกๆนี่ค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆงามนี่ก็มะเขียบ ตาตีละ ม้วนเอาดอกให้มันสุกคาต้นเท่าตัวนี้ มันหลายค่ะเอาเมื่อบ่ได้มันหนัก เต็มตะกร้าเลยสำหรับคลิปนี้นะคะแนนซี่เก็บมะเขียบมาเอาการเก็บมะเขียบมะเขียบหรือว่าหมักน้อยนานะคะ มาฝากพี่น้องนะคะ ตอนเช้าๆนะคะยามมื้อเช้าก่อนไปทำงานนะคะหน้าก็จะสดเน่เพราะเราเตงหน้ากับหน้าสดจังสิตลอดละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การเก็บมะเขียบของแนนซี่นะคะ ก็ขอสวัสดีพี่น้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะมะเขียบสวนน้อยๆดอกค่ะปลูกตามคันนานะคะคันนาเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย